นอสตราดามุสเมืองไทย เตือน ดวงหลังสงกรานต์ปี หกห้า ดวงดาวส่งผลกระทบแรง กระทบประเทศไทยและโลก สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า สำหรับเรื่องคำทำนาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านตั้งสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เราคงจะต้องจับตาดูดวงเมืองหลังสงกรานต์ปี หกห้า ซึ่งเป็นเรื่องที่เตือนอย่างต่อเนื่องสำหรับนอสตราดามุสเมืองไทย หรืออาจารย์โสรจะนวลอยู่ ที่เคยบอกว่าปีนี้เสือแรงตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่เชื้อโรคร้ายโควิด สิบเก้า ที่มีต่อเนื่อง ตลอดจนกลายพันธุ์ แปรเปลี่ยนไป และมีสายพันธุ์ใหม่ที่เข้ามาในบ้านเรา หรือแม้กระทั่งสงครามโลก รบราฆ่าฟันกันในต่างประเทศ และอาเพศดวงเมืองตามดวงโหราศาสตร์ โหรโสรจะจะบอกว่าในอีกสามเดือนข้างหน้า อาจจะรุนแรงหนักมากกว่าเดิม ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ดวงดาวต่างๆ ที่มาเข้าแง่มุมกับราศีแห่งประชาธิปไตย เมืองไทยเราแล้ว ยังไม่มีอะไรปลอดโปร่งขึ้นเลย จะมีสัญญาณบางอย่าง บ่งว่าผู้ใหญ่ในแผ่นดินของเราเป็นอันตราย ผลของการโคจรของดวงดาวยังคงอยู่ในระยะหน้าเสียวหน้าขวัญคับขัน และมีความแตกแยก ความยากแค้น ความไม่กลมเกลียวกัน ระหว่างพรรค หมู่คณะ และบุคคลในทุกสาขาอาชีพ ภาวะการเงินตึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างประเทศ เป็นหนี้สินมากมาย ผู้ปกครองประเทศควรเตรียมตัวรับสถานการณ์ให้ดี ตลาดหุ้นเจอกับภาวะคับขัน ตกเป็นท้องร่วง ร่วงหล่นไม่หยุดตลอดเดือน จะสูญเสียบุคคลสำคัญของโลกในระยะนี้เป็นนิมิตร้ายแห่งโลก ย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว จีนแดง อินเดีย พืชพันธุ์ธัญญาหารจะประสบความเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากเกิดอุทกภัย รัสเซียจะมีประดิษฐกรรมแปลกๆ ออกมาอวดชาวโลก เกิดความวิบัติ ความยุ่งยาก แก่เกาะอังกฤษ เกิดลมหนาวอย่างรุนแรงที่สุด พัดกระหน่ำอังกฤษ เป็นเวลาหลายวัน ฝูงชนชาวจีน ชุมนุมจำนวนแสนคน เรียกร้องขับไล่สหรัฐ และที่กรุงบาร์เซโลนา แห่งสเปน ก็มีผู้ชุมนุมมาเป็นม็อบมหึมา ร่วมขับไล่เช่นกัน และในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หุ้นจะตกอย่างรุนแรงอีก การเมืองไทยก็เต็มไปด้วยความผันผวน เผชิญกับวิกฤตการณ์อย่างหนัก ข้าวยากหมากแพง โรงงานผลิตสินค้าจำหน่ายภายในประเทศ จะประสบปัญหาทางด้านการตลาด มีการลดจำนวนคนงานลง โรงงานบางโรง งานอาจปิดตัวลง ปัญหาคนว่างงานจะตามมา ความไม่กลมเกลียวกันระหว่างพรรคพวกหมู่คณะ และบุคคลในทุกสาขาอาชีพ อาจจะต้องใช้กำลังทางทหารเข้าแก้ปัญหา เป็นหนทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร ต้องรบราฆ่าฟันกันนองเลือด สูญเสียชีวิต และทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก เตือน เรื่องอุบัติเหตุใหญ่ๆ เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ จะมีเครื่องบินตก การกระทบกระเทือนชายแดนแถบประเทศพม่า การเตรียมพร้อม และความไม่สงบภายในเขมร ยังคงตึงเครียด และมีเหตุภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอีก ไม่แพ้เดือนก่อนๆ ตลาดหุ้นไทยยังอับเฉาสุดจะเยียวยาได้ นักเลงหุ้นมีหนี้สินมหาศาลถึงขั้นล้มละลาย ต้องหนีหัวซุกหัวซุน กลางเดือน ธนาคารวิกฤตหนัก การเมืองบ้านเราระส่ำระสาย และมีภัยรอบข้าง มีอัคคีภัยร้ายแรง ทั่วทุกภาคของประเทศไทย จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ คนตายนับสิบ และบาดเจ็บจำนวนมาก แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นอย่างรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆ ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นพัน ถือเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น ตั้งแต่ตั้งเมืองมา เกิดภูเขาไฟระเบิดที่เกาะสุมาตรา คนหนีตายเป็นพัน ส่วนใหญ่จะเสียชีวิต เพราะหนีไม่ทัน ปลายเดือน พายุฝุ่นขาวโพลน ทั่วไปทั้งประเทศ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร มากที่สุด เป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกติ ตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่ได้พบเห็น แต่โบราณท่านว่าเป็นลางร้ายอาเพศ ผิดธรรมชาติ จะเกิดเหตุร้ายๆ และรุนแรงตามมาในภายหลัง ระหว่างเกิดคลื่นยักษ์สึนามิขนาดใหญ่ พัดเข้าถล่มชายฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งเกิดจากแผ่นดินไหว ศูนย์กลางตะวันตกของเกาะสุมาตรา รุนแรงมาก สร้างความเสียหายให้ชีวิตผู้คน และทรัพย์สิน มากกว่าเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กวาดผู้คนและบ้านเรือน ตกทะเลลงไปจำนวนมาก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัทธิทรงเจ้าเข้าผี และไสยศาสตร์จะไม่มีคนเลื่อมใสหรือถูกกำจัด ประชาชนจะหันมาเลื่อมใสศาสนาอันบริสุทธิ์มากขึ้น ในช่วงกลางเดือนนี้มีความตึงเครียดอย่างรุนแรง จนยากที่จะปกปิดให้มิดได้ บ้านเมืองสับสนอลเวง ราวปลายเดือน ไฟไหม้ใหญ่หลายจังหวัด โบราณสถานถูกไฟไหม้ทำลายเสียหาย สร้างความปั่นป่วนโกลาหลไปทั่ว สุดหฤโหด สุดวิปริตที่แท้จริงสำหรับคนไทย เพราะจะเกิดภัยธรรมชาติครั้งรุนแรง แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่ พังทลาย น้ำจะไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้ คนตายจำนวนมาก เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทั่วประเทศไทย มีผู้คนล้มตายมากมาย ผู้เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคน จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ความรุนแรงหลายริกเตอร์ เขย่าพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่าน สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนหลายร้อยหลัง และเกิด after shock ขึ้น ตามมาอีกหลายครั้ง ประเทศในแถบแอฟริกาจะเกิดการจลาจลนองเลือด รวมทั้งอาณาบริเวณใกล้เคียงกัน จีนแดงคงจะมีการปฏิรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นในประเทศ ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจ ต้องประกาศลดค่าเงินหยวนครั้งใหญ่ เศรษฐกิจทั่วโลกวุ่นวายโกลาหล เกาหลีและอินโดนีเซียจะมีภัยธรรมชาติอันหฤโหด ผู้คนจะล้มตายเป็นเบือ ญี่ปุ่นตึงเครียด จะถูกบีบคั้นบางอย่างทางเศรษฐกิจ ประเทศรัสเซียและประเทศแถบยุโรปจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินครั้งใหญ่ และจะพบกับความวุ่นวายภายในประเทศ การขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ การเสียชีวิต และภัยพิบัติที่ร้ายแรง สหรัฐอเมริกาอยู่ในระยะคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งสำคัญในประเทศ ประวัติศาสตร์แห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะถูกวินาศกรรมในหลายรัฐ จากอาวุธร้ายแรง อาวุธนิวเคลียร์ แผ่นดินจะเดือดเป็นไฟ เกิดกลียุค ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เยอรมนีจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรง ทางรถไฟถูกตัดขาด การจราจรเป็นอัมพาต ปลายเดือน เนปาลถูกน้ำท่วมใหญ่ และในตุรกีเกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรง สุดท้ายนี้นะคะ นอสตราดามุสเมืองไทยก็มักจะกล่าวอยู่เสมอว่า ขออย่าให้คำทำนายของเขาเป็นเรื่องจริง เขาหวังอย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้ต้องเกิดขึ้น ก็หวังว่าสิ่งที่นอสตราดามุสเมืองไทยได้เตือน ทุกคนจะได้รู้และป้องกันไว้ก่อน จากที่หนักอาจจะเป็นเบาลงก็ได้ ทางทีมงานขอขอบคุณคำทำนาย จากอาจารย์โสรัจจะ นวลอยู่ ฉายา นอสตราดามุสเมืองไทย